เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นรีวิวจี้เครื่องรางนะครับผมซึ่งวันนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางซึ่งจี้เครื่องรางจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้นะครับผมก็ถามว่าจี้ดีไหมมันก็เป็นจี้เสริมอะอารมณ์เหมือนจี้เสริมเป็นจี้เวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมก็ที่พูดได้ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเพราะว่ามันคือจี้รองเท้ากักขัง Dimension ผสมกับการสร้างโล่กับกัน Victory นะครับผมแล้วก็จะมีจี้ตัวใหม่นะผมก็คือเกาะลอยฟ้า Super Dimension ก็ส่วนตัวแล้วถามว่ามันดีไหมมันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงครับผมก็เรามาอ่านก่อนนะครับผมก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 70% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้น เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉัน 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับผมใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 42% กักขังคุก อันนี้คือชาร์จโล่ส่วนอันเนี้ยก็คือกักขัง Victory 90% นะครับผมที่เหลือก็เหมือนเดิมตามปกติเป็นรองเท้าติดปีกกับรองเท้าโล่ส่วนอันนี้เกาะลอยฟ้าก็คือ 70% ทอยในระยะที่ตัวเองทอยได้นะครับผมก็คือจะเลือกเดินหน้าหลังตามใจชอบของคุณเลยแล้วก็ 50% ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษทันที โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาพูดกันคร่าวๆก่อนนะผมก็เริ่มแรกชิ้นแรกรองเท้าโล่โคร ตอนนั้นผมไปคุยกับคนในกลุ่มซึ่งตอนแรกอะผมอะอยากได้รองเท้า Dimension ไอ้กักขัง Dimension เนาะมันก็ถือว่าเป็นจี้ดีจี้ดึงเลยว่าได้นะผมเพราะว่ามันก็สามารถกักขังได้คือกักขังผู้เล่นได้เลยอะเอาไว้เล่นวิกได้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับผมแต่ประเด็นคือตรงที่ว่าถ้าผมมองอีกมุมนึงคือมันก็แบบว่ามันเหมือนดาบสองคมด้วยไง <coughs> โอ้ ก็ ส่วนตัวแล้วอะถ้ามุมมองแบบ ส่วนรวมเลยคือมุมมองส่วนรวมจี้นี้ถือว่ามันก็ถือว่าดีอ่ะ มันดีอ่ะเพราะว่ามันกักขังได้แล้วคือการกักขังอ่ะถ้าเกิดคนที่ไม่มีซุปโล่ซูเปอร์อ่ะจี้นี้เล่นไม่ได้แน่นอนนะครับผมไอ้ถ้าเกิดคุณมีโล่ซูเปอร์ไอ้จี้เนี้ยแม่งบอกเลยว่าเล่นได้น่ากลัวนะครับผมเล่นได้น่ากลัวคือกักขังอ่ะกักขังเลยปั้งเรียบร้อยนะครับผมส่วนอันนี้ก็ จะกันวิกได้1ครั้งคือจะประเด็นนะคือการวิกมันก็เยอะแล้วอะ <gasps> รองเท้ากักขังยูนิคอร์นบ้างไม้กุหลาบต้องสาบบ้างไหนจะมีออฟอีกคือด้วยที่ว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะมันดีก็จริงแต่ถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วมันไม่ออกนี่แหละคือปัญหานะครับผม ก็มันก็คือรองเท้ากักขัง Dimension อะแต่มันน่าจะมาเอามา rework เป็นแบบเพิ่มออฟเพิ่ม object เอ้ยเพิ่ม option ต่างๆก็น่าสนใจนะครับผมแต่วิธีการหาจะประกอบไปดังต่อไปนี้นะครับผมซึ่งวิธีการหาจะประกอบไปด้วยนะครับผมให้คุณนะครับผมสะสม ท้องฟ้าเวทมนต์2ชิ้น ดาวตก2ชิ้น แล้วก็ท้องฟ้ายามครึ่งคืน2ชิ้น เพื่อแลกเป็นท้องฟ้าลึกลับนะครับผมสะสม4ชิ้น เพื่อแลกเป็นจี้นะผมก็จะมีบอทป้องกันหุ่นไลกาหมวกระเบิดไทเทเนียม สวิตช์บอทหุ่นไลกาหุ่นไลกาทำไมมันเยอะจังวะแล้วก็เกาะลอยฟ้ากักขังปืนหมัดเพชรแมวเหมียวนะครับผมมาแล้วนะปืนหมัดเพชรแมวเหมียว เนี่ยมันก็ถือว่าจี้หนึ่ง มันก็แบบกูส้นตีนนะก็ได้เกาะลอยฟ้ากับดักนะผมส่วน ถ้าเกิดคุณอยากได้จี้ limited ก็สะสม5ชิ้นด้วยแล้วกันนะครับผม ก็จะมีอีเวนต์ต่างๆมากมายก็รอดูกันต่อไปเรื่อยๆกันนะครับผม โอเค ก็ถามว่าผมจะสุ่มไหมผมอะ เล็งนะ ถ้าผมแบบเอา1ใน3อะผมจะเล็งไว้สัก2ชิ้น ก็ถ้าสุ่มอะสุ่มคือสุ่มแน่ ไม่ต้องห่วงคือสุ่มแน่ น่าจะเอาเนี้ยรองเท้าโล่ครัว เพราะว่าประเด็นคือมันไม่ใช่ผมคือโล่มันเป็นโล่ขาว ย้ำว่ามันเป็นโล่ขาวนะ มันไม่ใช่โล่ซูเปอร์ ก็ถามว่ามันเอามาเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ มันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ มันก็มาเล่นได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิปเพียงแค่นี้ มันก็ถือว่า พอไปวัดไปวา <laughs> มันพอไปวัดไปวา ผมก็อยากได้อย่างเงี้ยแหละแต่ประเด็นคือก็ไม่อยากเสี่ยงอะเพราะการ์ดตัวละคร ไอ้ที่โหดๆก็ยังไม่มาด้วยไง จี้โหดๆก็เริ่มทยอยมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันผมใกล้จะ800ละ ขอคนเดียว คนเดียวคือ800แน่นอนนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย